สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan บรรยากาศสวนหลังเฮือนค่ะ อากาศดีดีเด้อค่ะเด้อ สดชื่นขนาดเลย เบิ่งแมงผีเสื้อ แมงกะเบอเนาะค่ะเนาะ เต็มค่ะนำสวนนี่ ทั้งแมงไม้มาเอาน้ำหวานจากดอกไม้ ผีผึ้งเนาะค่ะเนาะ แมงไม้อย่างอื่นก็เต็มแล้วค่ะ เพลินดีเด้อค่ะ คำผู้เหลือชอบก็มานั่งเบิ่งค่ะ นั่งเบิ่งธรรมชาติเพิ่นทำงานเนาะค่ะเนาะ แมงไม้เอาน้ำหอม เอื้อยตุ๊กตาก็ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆเด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ นั่งจิบกาแฟกับเอื้อยนำสวนหลังเฮือน กินกาแฟแล้วว่าไหนเอ็ดสวนนะคะ เอื้อยก็ได้ คุยกันจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าน่ะพรวนดินเอาหญ้า ถอนหญ้าเนี่ยค่ะ สวนหลังบ้านแด่ แล้วก็สวนหน้าบ้าน ว่าน่ะไปตัดกิ่งดอกต้นไม้ กิ่งต้นไม้มันปกดอกไม้เนาะค่ะเนาะ มันเลยบ่ขึ้น อันนี้เอื้อยก็ตัดออกเลยค่ะ นี่ที่มันเป็นสีม่วงๆนี่ค่ะ ทีแรกเต็มแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เพิ่นยังบ่ออกดอกหรอกค่ะเนาะ แต่ว่าพอเวลาออกดอกเพิ่นสิเป็นสีม่วง เต็มแล้วค่ะ ดอกออกยาวเลยนี่ กำลังขึ้นบัดนี้ อันนี้มันพุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันเลยไปซ้นอยู่นำใต้ต้นนั้นไม้เนี่ยค่ะ เอื้อยเลยเอาตัดออกไว้ตั้งว่าเยอะเด้อค่ะ จั่งได้ค่อยๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ คำซะมันบ่ได้แสงแดดเนาะค่ะเนาะ มันไปอยู่นำต้นไม้บังแล้วมันพัดบ่ขึ้นแม่นบ่ค่ะ ก็คิดอีโตนเด้อค่ะ เอื้อยก็ตัดออก ตัดออกก็เพื่อมันพอดีเนาะค่ะเนาะ ตัดออกหลายก็พัดอีโตนต้นไม้ <laughs> อันนี้เพิ่นสิบานอันช้าก่อนค่ะ แต่ฝั่งนี้ก็เป็นสีชมพูอมม่วง ก็อันนี้ออกจีแล้วค่ะ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง ช่วงหน้าดอกไม้บานก็เพลินดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนชอบเด้อจ้ะเด้อ บางคนเพิ่นว่าเรื่องเยอะเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ ปลูกดอกไม้นี่มันต้องดูแลเด้อค่ะ มันต้องเบิ่งเส่อเจอ ถ้าบ่เส่อเจอก็มันขึ้นสะเปะสะปะเนาะค่ะเนาะ ต้องได้อัน เอาเบออันไม้ตายออกแด่เนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นต้นดอกไม้ที่มันเป็นต้นใหญ่ มันเป็นต้นดอกไม้ขึ้น แล้วมันถ้าเบอหลายนี่ก็ต้องได้ลิออกเสียค่ะ ต้นดอกไม้ช่วงนี้ของเอื้อยตุ๊กตาทางนี้ ทางอันนี้ มันเป็นสวนน้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ดูแลก็เป็นฮกว่างั้นเถอะปะ ถ้าเฮาบ่ใส่ใจมันก็เป็นอันบ่คักว่างั้นเถอะ บ่คักนำตา เอื้อยพันบ่มัก ก็ทำได้ทั้งที่เฮาทำเนาะค่ะ บ่แม่นว่าไปเอาออกหมดทุกอย่างก็บ่ได้ หญ้าเยอะนี่ก็บางครั้งก็ อันสนามหญ้าน้อยนี่มันเป็นหน้าที่ของแฟนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เอื้อยบ่ได้ไปตัดนำเพิ่นจักเทื่อเนาะค่ะ แต่ว่าปลูกดอกมงดอกไม้อันตัวนี้มันเป็นสไตล์ของเอื้อยตุ๊กตา แต่ว่ามันเพลินดีนะคะ บัดนี้มาเบิ่งตอนหน้าเพิ่นออกดอกแล้วก็ชื่นใจค่ะ เอื้อยหั้น ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้ ถ้าอากาศดีฝนบ่ตก อากาศกำลังพอดีพอดี ก็ตอนเช้าๆก็ถือหม้อกาแฟออกมานั่งแห้งเนาะค่ะเนาะ ได้อัดคลิปคุยกันเบิ่งบรรยากาศค่ะ เบิ่งธรรมชาติ เอาบรรยากาศนำสวน ก็มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้เอื้อยแฮ่งเล่าสู่กันฟังค่ะเด้อ คันผู้ใดมีอันคิดแบบเอื้อยก็ อาจสิมีเนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมี แล้วบางคนว่า โอ้ย เจ้าเว้าไปทุกทีปว่า บ่มีเวลาไปนั่งปะหั้น ก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เว้า บางคนมันก็ทำงานเนาะค่ะเนาะ ทำงานเฮาก็เร่งรีบว่างั้นเถอะปะ เพียงน่ะตื่นไปก็นั่งรถนั่งเรือไปฮอดที่ทำงานก็เหิงเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้มีเวลามานั่ง เว้นแต่เฮาวันหยุดจั่งน่ะไปกับครอบครัวหรือว่าไปสังสรรค์เนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวไปเตอกัน อันนี้เข้าใจอยู่ค่ะ แต่เอื้อยพั้นบ่ได้ทำงานแล้ว เอื้อยปลดเกษียณแล้ว เอื้อยก็เลยมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ของเอื้อยค่ะ ตามสไตล์เอื้อยนี่บ่ค่ะ เว้าแด่บ่เว้าแด่เนาะค่ะ ลางเทื่อก็เว้าหลายจนโตผู้เจ้าหนหวยก็มีค่ะ ลางเทื่อก็คิดบ่ออกก็นั่งอมขี้แข้วอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ มีหมดอะค่ะ ลางเทื่อก็คิดออกแด่เว้ารัวก็จนลิ้นพันกันก็มี สมปิค่ะ แต่มันเป็นธรรมชาติหมดเด้อค่ะเด้อ เฮาบ่ได้ไปปรุงแต่งเนาะค่ะเนาะ ออกมาจากใจซี้นี่นะคะ แต่ว่ามันเพลินอีหลีค่ะ มาเบิ่งดอกไม้บานนั้น เบิ่งแมงไม้มาเอาน้ำหวาน เสียงพันดังหึ่งๆๆๆๆ เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็หลายชนิดขึ้นผสมผสานกัน สีม่วง สีชมพูเข้ม สีม่วงเข้ม สีเหลือง สีขาว โอ้ย สารพัดสีนะคะ ดอกน้อยดอกใหญ่เต็มปิ๊กเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้เขียวๆ ซะ ชื่นใจค่ะเอื้อยหั้น อันนี้ความชอบของเอื้อยค่ะ อันนี้ นั่งอยู่หมดมื้อก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ทำดอก ฮัลโหล
Hallo, buurvrouw.
Ja? Vertel.
Wilt u de poort open doen?
Ja, doe ik, doe ik. Ogenblik. Zijn jullie snel terug?
Ja, hè? Ja. Sta ik op de video nu?
Ja. Je bent beroemd.
Zo.
Je bent beroemd.
Ik ben nu beroemd, hè? Mooi.
Maar je gaat niet afhalen, hè?
Hè?
Moet niet afhalen?
Tuurlijk niet.
Nee.
Het zal wel beroemdheid zijn.
Ja, precies. De geknapte man in de hele zooi. Oh, oké. Moet ik helpen of niet? Heb alles? Heb je alles?
Ja.
Dat is zwaar, hè? Oeh, kijk voor je rug.
Ik ga gewoon lekker mee rijden zo.
Dat kan, ja. Alleen dat, de rest moet nog...
Ja, kom ik zo.
Ah, oké.
Artje moet nog omkleden.
Oh, ja, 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 ja. Heel goed, heel goed. อ่ะ ส่ำนี้ก่อนนะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ